สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างบอยนะครับ ก็มารีวิวเรื่อง ซ่อมแร็คนะครับ BM นะครับ 320i นะครับเพื่อนๆBM 320i นะครับ ก็คันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ 110,000 กว่าโลนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ 320i นะครับเพื่อนๆ ก็ลูกค้าบอกว่า แร็คที่ติดกับรถนะครับ มีอาการน้ำเข้านะครับเพื่อนๆก็ ลูกค้าก็ได้ไปเปลี่ยนมือสองมานะครับ เปลี่ยนมือสองมาแล้วก็วิ่งได้ประมาณสัก10,000 โลนะครับ แล้วก็ มีอาการเสียงดังนะครับ ก็คือ วิ่งทางลูกระนาดนะครับ หรือจอดอยู่เฉยๆเนี่ยขยับพวงมาลัยแล้วดังกึกกักกึกกักเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแร็คกันนะครับ สักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นตัวแร็คนะครับ ช่างบอยได้ถอดมาแล้วนะครับเพื่อน ชุดวัดรอบนะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็โอเคนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็คันนี้นะครับ เช็คดูแล้วมีเรื่องน้ำเข้ามานิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นสนิมนะครับเพื่อนๆคราวนี้เรามาดูตัวฝานะครับ นี่เราจะเห็นสนิมน้ำเข้ามานิดหนึ่งนะครับ นี่อาจจะมีคราบน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆก็น้ำเข้ามาเช็คดูแล้วเข้ามาที่ ชุดลูกปืนบอลสกรูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ถอดมาล้างแล้วนะครับเพื่อนๆเข้าไปในร่องนี้นะครับ น้ำ เราจะได้ยินเสียงคืดคืดเบาๆนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ลูกค้ามาซ่อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเสียนะครับเพื่อนๆ ก็เช็คดูจากร่องข้างในยังไม่มีแผลนะครับ ยังไม่มีรอยน้ำกัดนะครับเพื่อนๆก็เสียงดังอาจจะเกิดจาก น้ำผสมจระบีนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นสนิมนะครับ เนี่ยนะฮะต้องระวังมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องน้ำนะครับ ส่วนเม็ดลูกปืน ก็เช็คดูแล้วก็ยังโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่เลย ก็ล้างจระบีกับผสมน้ำออกนะครับเพื่อนๆ ส่วนลูกปืนตัวนี้ก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เอาครับส่วนชุดรางก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่มีรอยน้ำกัดนะครับ ก็ยังเรียบร้อยดีนะครับ ก็คิดว่าคงจะไม่น่าดังนะครับเพื่อน เพราะว่ายังไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ที่ดังอาจจะเป็นเพราะจระบีผสมน้ำนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ ยังไม่มีรอยนะครับ คราวนี้เราไปดูเรื่องฟันเฟืองนะครับที่มีปัญหาเสียงดังนะครับ ก็ลูกค้าได้เปลี่ยนมือสองมานะครับก็แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนมือสองมาเนี่ยเราก็ต้องมา overhaul ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ overhaul เนี่ย ก็จะสึก เรื่องสึกเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะรู้เราจะเห็นว่าเนี่ย จะเริ่มกินซ้ายกินขวานะครับ ดีที่ลูกค้าซ่อมก่อนนะครับที่ผม mark เมจิกไว้นะฮะเราจะเห็นว่า นี่นะฮะ สึกโบลงไปเลยนะครับประมาณ 3-4 ฟันเลยนะครับ นี่นะฮะ4 ฟันเลยนะครับเพื่อน มาดูทางด้านนี้นะครับ เห็นไหมฮะที่โบโบลงไปเลยนะครับ ประมาณ 3-4 ฟันนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะเราจะเห็นร่องรอยเลยนะครับ นี่นะฮะรอยกระแทกนะครับเป็นรอยเงาๆนี้ก็คือรอยเวลาเราวิ่งทางไม่เรียบแต่กระแทกกึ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 กฮะ จะดังลั่น ไปที่พวงมาลัยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเราจะเห็นเลย ช่วงล้อตรงนะครับ อาการนี้เนี่ยนะฮะเวลาเราวิ่งล้อตรงนะครับก็จะรู้สึกว่าพวงมาลัยมีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างแล้วก็พวงมาลัยจะไม่ค่อยคมนะครับถ้า ขับ100 กว่าขึ้นไปเราจะรู้สึกวิววิวนะครับถ้าเจอ หลุมหรือแอ่งน้ำก็จะสะบัดเลยนะครับเพื่อนจะวิววิวเลยนะครับนี่นะฮะเราจะเห็นเงาเงาเนี่ยนะก็คือสึกนะครับมันก็จะเกิดการเคาะกันนะครับก็อยู่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆเอาละครับถ้า ลูกค้านะครับที่เปลี่ยนแร็คมือสองมาก็ต้องมา overhaul นะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ overhaul เนี่ยมันก็จะเริ่มกินซ้ายขวานะครับเราก็จะซ่อมยากนะครับ อย่างสภาพนี้ก็ยังโอเคนะครับ ยังซ่อมได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ดีที่ลูกค้ามาก่อนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้านะครับที่มีรถ BM นะครับ F30 นะครับ 320i นะครับก็ มาตรวจเช็คได้เลยนะครับเวลาเราขับเนี่ยเราก็จะเกิดความมั่นใจนะครับพวงมาลัยก็จะคมมากขึ้นนะครับจะขับดีกว่าเดิมนะครับถ้าเราหลังจากเรา overhaul ไปแล้วนะครับเพื่อนๆเอาครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆลูกค้านะครับ มากๆเลย ที่อุตส่าห์ ให้ช่างบอยมาทำนะครับถ้ามีปัญหาก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ 0876907421 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ